คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไรพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่ เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
อาชีพเกษตรกรไทยไม่มีความมั่นคงในรายได้ และไม่มีสวัสดิการที่เหมาะสมกับเกษตรกรที่ยากจนนะครับ นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นที่เกษตรกรไทยกำลังเผชิญอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เกษตรกรเป็นกลุ่มอาชีพที่มีหนี้สินสูงสุด แล้วก็ยังมีเกษตรกรอีกเป็นจำนวนมาก ที่ยังขาดองค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรม ที่จะทำการพัฒนาการเกษตร ซึ่งส่วนใหญ่ยังใช้วิถีการเกษตรแบบดั้งเดิม เพื่อสร้างผลผลิตทางการเกษตร สภาเกษตรกรจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้ร่วมกันทำการวิเคราะห์ปัญหาของพี่น้องเกษตรกร และได้จัดทำเป็นแผนพัฒนาเกษตรกรรมขึ้นมาเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้ความเห็นชอบ และก็จะได้ให้กลไกของรัฐไปช่วยกันพัฒนาเกษตรกรรม
เราเชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ หนึ่งหลัก สองฐาน สามทิศ สิบเอ็ดทาง และ สามสิบสอง วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ ต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่หนึ่ง สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากินสู่ทำมาค้าขายโดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบโมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่สอง ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืนให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่สาม ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลกมีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตรและอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
ผมในฐานะผู้แทนเกษตรกร และในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ก็ผมหวังว่าการนำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สองนี้ไปสู่การปฏิบัติ จะเป็นกลไกและทิศทางในการพัฒนาภาคเกษตรกรรม ที่จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้หลุดพ้นจากวงจรอุบาท คือยิ่งทำยิ่งจน เมื่อจนแล้วก็ยิ่งมีหนี้สินเพิ่มพูนมากมาย ยิ่งตกอยู่ในวังวนการรู้ไม่เท่าทันเงื่อนไข ในห่วงโซ่ในการผลิตอาหาร การนำแผนตัวนี้ต้องการวางพื้นฐานระบบเกษตรกรรมไทยให้หลุดพ้นจากความยากจนและให้อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ และเป็นอาชีพที่มั่นคงยั่งยืน และมีสวัสดิการในบั้นปลาย แล้วก็จะส่งผลให้คนรุ่นลูกรุ่นหลังนะครับ ได้ หันมาทำการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน